บัวขาวลั่นฮุนเซนยอมแพ้เถอะสื่อเกาหลีแฉซ้ำจีนเทาในเขมรผวากองทัพไทยชักธงชาติจีนขึ้นปลายยอดตึกวันได้กินไข่เขียวโซเชียลเกาหลีรุมขยี้ซ้ำสถานการณ์การสู้รบยังคงดำเนินอย่างต่อเนื่องวันนี้เข้าสู่วันที่ 18 กันแล้วและกัมพูชาค่ะยังคงหน้าไหว้หลังหลอกเมื่อวานนี้ 24 ธันวาคมก็มีการออกมาร่อนหนังสือขอสงบศึกพร้อมกับมีการส่งตัวแทนเข้ามาเจรจาแต่แนวหน้าของกัมพูชายังคงมีการโจมตีใส่แผ่นดินไทยอย่างต่อเนื่องล่าสุดค่ะวันนี้ 25 ธันวาคม 2568 เพจกองทัพภาคที่ 1 ได้มีการโพสต์ว่าทัพภาคที่ 1 ขอประณามฝ่ายกัมพูชาโจมตี BM21 ในพื้นที่พลเรือนบ้านคลองแผงชายแดนสระแก้วเช้าวันนี้ 25 ธันวาคมฝ่ายกัมพูชามีการใช้อาวุธจรวด BM21 โจมตีเข้ามาที่พื้นที่พลเรือนของฝ่ายไทยที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วรวม 40 นัดส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับปฏิบัติการทางทหารได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างตลอดจนระบบสาธารณูปโภคพื้นที่การเกษตรถนนในหมู่บ้านได้รับความเสียหายด้วยแสดงให้เห็นว่าฝ่ายกัมพูชาไม่ได้มีเจตนาที่จะยุติความขัดแย้งนี้อีกทั้งยังเจตนาที่จะละเมิดต่อหลักสิทธิมนุษยชนและกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนผู้บริสุทธิ์อย่างร้ายแรงและอีกโพสต์ค่ะมีการระบุว่าเข้าสู่วันที่ 18 ปฏิบัติการตอบโต้และรักษาอธิปไตยเราไม่เคยท้อที่จะปกป้องแผ่นดินไทยรวมเป็นส่วนหนึ่งของคนไทยส่งกำลังใจให้ทหารชายแดนทหารพรานตชด.และเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายและเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนที่ต้องอพยพจากบ้านเรือนของตนมาอยู่ที่ปลอดภัยเราจะสู้ไปด้วยกันและพบอีกว่าร้อยเอกสมบัติบัญชาเมฆหรือว่าบัวขาวบัญชาเมฆยอดนักมวยไทยได้มีการออกมาโพสต์ภาพของตนเองสวมใส่ชุดทหารออกไปปฏิบัติการเป็นนักรบแนวหน้าบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชาพร้อมกับมีการลงข้อความว่าจริงๆแล้วไม่อยากทำเลยนะแต่ผมจำเป็นต้องทำเพราะผู้นำคุณมันมั่วซั่วมาทำประเทศไทยผมก่อนผมจึงต้องทำพอเถอะยอมเถอะ ยอมรับเถอะผู้นำกัมพูชาอย่าฝืนเท่าไหร่แล้วชีวิตทหารของคุณโดยหลังจากที่ข้อความค่ะถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนค่ะเข้ามาแสดงความเห็นเป็นจำนวนมากคนไทยบางส่วนค่ะก็ร่วมอาสาที่จะไปช่วยว่าถ้าต้องการกำลังสำรองผมขออาสาจะไปแนวหน้าครับเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อีกคนค่ะมีการบอกว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราจะขาดครับทำใจให้มั่นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปพี่ทหารสู้ๆอีกคนมีการแนะว่าถึงมันจะยอมแต่เราก็ต้องเก็บงานให้จบค่ะไม่ต้องไว้ใจเลยนะคะเดี๋ยวจะแพ้เพราะใจอ่อนเป็นตำนานประวัติศาสตร์และก็ยังพบว่ามีชาวกัมพูชาค่ะออกมาดิ้นเข้าไปคอมเมนต์ว่าขอบคุณคุณบัวขาวและพี่น้องชาวเขมรในสุรินทร์ที่ช่วยให้ข้อมูลเกี่ยวกับที่ตั้งของทหารสยามแก่กองทัพกัมพูชาซึ่งกองทัพกัมพูชาได้ยิงตอบโต้เมื่อวันที่ 21 BM ยิงเข้าเป้าชัดเจนเก่งมากบัวขาวแต่ก็โดนคนไทยเข้าไปสวนกลับว่า BM 21 ของเองมันล็อกเป้าได้ด้วยหรอซึ่งปัญหาของจรวด BM 21 นั้นก็คือล็อกเป้าไม่ได้ค่ะเกิดจากระบบจรวดแบบยิงต่อเนื่องที่มีจุดประสงค์เพื่อโจมตีพื้นที่กว้างไม่ใช่การยิงแม่นยำเป้าหมายเดียวและจรวด BM 21 ค่ะไม่ได้ถูกออกแบบมาให้มีระบบนำวิถีที่แม่นยำสูงเหมือนกับระบบสมัยใหม่เมื่อบัวขาวโพสต์แบบนี้ทางฮุนเซนฮุนมาเน็ตผู้นำกัมพูชาจะว่าอย่างไรจะยอมดีๆหรือยอมด้วยน้ำตาเดี๋ยวคงจะได้รู้กันเพราะไม่ว่าอย่างไรศึกนี้กัมพูชาไม่สามารถที่จะเอาชนะประเทศไทยได้มาต่อกันที่อีกเรื่องราวค่ะเมื่อวานนี้ 24 ธันวาคม 2568 โดยสื่อเกาหลีใต้ได้มีการออกมาแฉจีนเทาที่อาศัยอยู่ในกัมพูชาว่าตอนนี้จีนเทาต่างพากันกลัวกองทัพไทยหัวหดวันตึกและกิจการของตัวเองจะโดนกองทัพไทยเสิร์ฟไข่เขียวหลังไทยมีการถล่มตึกคาสิโนของกัมพูชาที่มีการแอบซุกคลังอาวุธไว้พังราบโดยเหล่าจีนเทาค่ะได้มีการใช้วิธีการเอาธงชาติจีนไปปักไว้ที่ปลายยอดตึกแสดงสัญลักษณ์ทำนองว่านี่คือตึกของชาวจีนนะไม่ใช่ตึกของกัมพูชาโดยสื่อเกาหลีใต้ยอนฮับรายงานธงแดง5ดาวโบกสะบัดเหนือเครือข่ายอาชญากรรมในกัมพูชาเกราะป้องกันองค์กรอาชญากรรมหรือไม่ขณะที่กองทัพไทยยังคงทำการบุกถล่มเมืองปอยเปตชายแดนกัมพูชาซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นศูนย์กลางการฉ้อโกงออนไลน์หรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ภาพวิดีโอของธงชาติจีนธงแดง5ดาวที่โบกสะบัดอยู่บนดาดฟ้าอาคารของกลุ่มอาชญากรรมในท้องถิ่นได้ดึงดูดความสนใจขณะที่การโจมตีทางอากาศและการยิงปืนใหญ่ของไทยยังคงดำเนินต่อไปความพยายามหลบหนีของสมาชิกแก๊งฉ้อโกงก็เร่งตัวขึ้นเช่นกันพร้อมกับมีการอ้างอิงสำนักข่าว The Nation รายงานว่าหน่วยทหารราบที่ 1 ของไทยได้ทำการโจมตีทางอากาศอย่างแม่นยำใส่2อาคารในปอยเปตเมื่อวันที่ 22 ตามเวลาท้องถิ่นกองทัพไทยอ้างว่าอาคารเหล่านี้ถูกใช้เป็นฐานซุ่มยิงเพื่อเล็งเป้าหมายไปยังดินแดนไทย และยังเป็นฐานของแก๊งฉ้อโกงคอลเซ็นเตอร์ระหว่างประเทศอีกด้วย พวกเขากล่าวเพิ่มเติมว่าหลังจากการปฏิบัติการพบหลักฐานการหลบหนีของแก๊งฉ้อโกง ขณะเดียวกันวิดีโอและภาพถ่ายของธงแดง 5 ดาว ที่โบกสะบัดอยู่บนดาดฟ้าของอาคารขนาดใหญ่ บางแห่งในปอยเปตได้ถูกเผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย สำนักข่าวไทยอินควายเรอร์รายงานว่าแก๊งฉ้อโกงที่นำโดยชาวจีนในปอยเปตได้ชักธงจีนขึ้นด้วยความกลัวการโจมตีทางอากาศของไทย อย่างไรก็ตามเวลาและสถานที่ของวิดีโอรวมถึงว่ามีเจตนาที่จะหลบเลี่ยงการโจมตีทางอากาศหรือไม่นั้น ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ โดยหลังจากที่ข่าวถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ ก็มีชาวเกาหลีใต้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่น ถ้าเรามุ่งเป้าไปที่บริเวณที่มีธงชาติจีนโบกสะบัดอย่างแม่นยำ เราจะกวาดล้างแก๊งอาชญากรได้ ประเทศไทยที่นั่นดูที่นั่นให้ดี ทำให้มีชาวเกาหลีค่ะเข้าไปเสริมว่าใช่แล้ว ผมคิดว่าแค่นี้ก็คงจะพอแล้ว ชาวเกาหลีบางคนแซวว่ายิ่งแขวนธงก็ยิ่งตกเป็นเป้าหมายของการโจมตียิ่งขึ้น ชาวเกาหลีอีกคนบอกว่านี่จะยิ่งเป็นการชี้เป้าว่ายิ่งเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดูเหมือนว่าคุณกำลังอ้อนวอนว่าได้โปรดตีฉันทีเถอะ ชาวเกาหลีอีกคนแซวแรงว่าผมขอชื่นชมที่ต้องการให้โลกรับรู้ว่าแก๊งอาชญากรรมในกัมพูชานั้นบริหารงานโดยชาวจีน มันเหมือนกับเป้าหมายที่ทำเครื่องหมายไว้อย่างชัดเจนว่ามีอาชญากรอยู่ที่นี่ และชาวเกาหลีใต้ก็มีการส่งกำลังใจให้กับประเทศไทยว่า ประเทศไทยมีโอกาสสุดท้ายที่จะกำจัดประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่ดี อย่าพลาด ผมเป็นกำลังใจให้กับคุณ เข้มแข็งเข้าไว้ประเทศไทย ชาวเกาหลีอีกคนมีการเข้าไปเสริมว่า ผมต่อต้านการสู้รบมาโดยตลอด แต่ครั้งนี้ผมเชียร์ประเทศไทยครับ อีกคนแนะว่าคราวนี้